โอเคครับ วันนี้ผมได้มาติดตั้งระบบให้ปุ๋ยทางน้ำโดยระบบ อ่า โดยใช้ตัวนี้ครับ เวนจูรี่ขนาด หก หุนนะครับผม ลักษณะจะเป็นในนี้แบบนี้นะครับ จะมีตัวการทำงานคือ หนึ่ง วาล์วผสมปุ๋ย สอง อ่า บอลวาล์ว สองนิ้ว สาม บอลวาล์ว ไอ้หก หกหุนสองตัวนะครับเนาะ ลักษณะทางน้ำจะมาทางนี้ มา มาทางท่อเมนก็จะขึ้นตัวนี้ ตัวนี้ไดของเรา ดึงน้ำจาก ดึงน้ำจากบ่อมาปุ๊บ ดึง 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 ดึงมาปุ๊บเนี่ย ให้ไปทางในสวนได้ตามสบายนะครับเนาะ ทีนี้ อ่า ระบบการทำงานคือ ต้องมาดูนี่เลย เปิดบอลวาล์วตัวนี้ ตัวแรกนี้ก่อน นี่ผมจะใส่ก๊อกน้ำไว้นี่หนึ่งตัว เพื่ออะไร เพื่อการที่เราไม่ต้องไปตักน้ำใน ในอ่างเนี่ย เนี่ย เราเปิดเอาตรงนี้เลย เห็นไหม ปุ๊บ แล้วมาเปิดบอลวาล์วนี่อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เปิดหนึ่งครึ่งหนึ่ง โอเค แล้วมารีบอลวาล์วตัวนี้ อ่า มารีบอลวาล์วตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เปิดตัวนี้เต็มได้ เมื่อเปิดตัวนี้เต็มปุ๊บเนี่ย โดยลักษณะของทางน้ำจะวิ่งมาทางนี้ปุ๊บเนี่ย เมื่อมันโดนเบี่ยง โดนบังปุ๊บ น้ำมันจะวิ่งขึ้นทางนี้ วิ่งขึ้นนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วมันจะทำระบบ ระบบสูญญากาศของเวนจูรี่ตัวนี้ปุ๊บ มันจะลงมาดูดปุ๋ย ปุ๋ยคอกของเรานี้ เราจะใช้ปุ๋ยคอกครับ ฟังเสียง มันจะดังโบ๊ะโบ๊ะ เพราะว่ามันกำลังดูดปุ๋ย ดูดปุ๋ยปุ๊บ มันดูดปุ๋ยขึ้นมา มันจะ มันจะมาเจอกับน้ำ ตอนนี้น้ำกับปุ๋ย มันวิ่งลงมาทางนี้ แล้วมันมาเจอ เจอ เจอท่อหลักของเราตรงนี้ มันก็ ตอนนี้ปุ๋ยกับน้ำมันก็ไปใส่ต้นกล้วยให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปเดินใส่ทีละต้นทีละต้น ฟังเสียงตัวนี้คือระบบมันกำลังทำงาน ขอบคุณครับ